วันนี้แทบจะไม่ใช่หมูกระทะแล้วครับเป็นเบคอนกระทะครับทุกคน จุ่มเข้าไปครับ อร่อยมาก มันแทรกเนื้อเนื้อแทรกมันครับทุกคน จุ่มกิน กรอบๆเลย วันนี้แทบจะไม่ใช่หมูกระทะแล้วครับเป็นเบคอนกระทะครับทุกคน จุ่มเข้าไปครับ กินแบบนุ่มๆก็อร่อยกินแบบกรอบๆก็อร่อยครับทุกคน อร่อยมาก ดีจริงครับ ดูสิเสียงรันทวนใจไหม <laughs> ทุกคนครับ เบคอนวางบนผักครับทุกคนราดน้ำจิ้มให้มันฉ่ำๆไปเลย ดูสิครับ รักมาก เอาเลยมาแยกไม่ยอมเลย น้ำจิ้มตัวที่ผสมไข่ลงไปนะครับทุกคนอร่อยเลยครับแต่มันต้องเป็นไข่ไก่แบบทานดิบได้นะครับ มันจะมีความนวลๆเพิ่มมากขึ้นครับ อร่อยมาก ย่างจนกรอบฟินๆ โอ้ สดน้ำร้อนๆดีมาก เราเอาเซตใหม่ขึ้นมาด้วยครับทุกคนจะได้ย่างเป็นไปแบบเกรียมบ้างไม่เกรียมบ้างนะครับกินไปด้วยกันวันนี้ อร่อย แบบนี้ดีครับ ไม่ต้องเลือกครับ เบคอนล้วนๆ เบคอนของ Tasty เบคอนนะครับทุกคนซื้อที่เซเว่นดี ดูสิ มันแบบมีมันมีเนื้อแทรกกันอร่อย จะสำลักน้ำจิ้ม เบคอนวุ้นเส้นครับ เบคอนกรอบๆวุ้นเส้นใสๆครับ ร้อน อร่อยมาก นี่ท่าทางจะกรอบแฮะ กินเปล่าๆนะทุกคน อร่อยไม่เค็ม นี่เขาจะเป็นถุงแบบนี้ครับ แบบนี้นะทุกคนอยู่ในเซเว่น โอ้ทำไมฟินอย่างงี้ <laughs> ถ้ากินกับเพื่อนนะมันจะไม่ได้แห้งขนาดนี้นะครับทุกคน ถ้าของชอบเนี่ย คำท้ายๆก็ยังอร่อยเลยครับ ฟินยำคำสุดท้ายจริงๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ ข้าวโพดตาม